กราบสวัสดีครับพี่น้องสุภูสุขคนครับผมนี่ล่ะตกแรงมากกับหนึ่งเขาพี่น้อง หนึ่งเขาหนึ่งเขา อันนี้เขาเย็น
อุ่นเขา
อุ่นเขา เขาไหล ดังเตาฟืนโอ้ยหวดเนี่ย <laughs> หวดหัก ก็เป็นหยัง
หวดรูปหัวใจได้เหรอ
หวดรูปหัวใจหายมันยากเด้พี่น้อง แต่ไหนได้ป่ามา ได้ป่ามาคุณยาย
คุณยาย
บักโง่เงี้ยว โอ้
หมากหมากเขาเอิ้นหมากโง่เงี้ยว
เออบักงูเงี้ยวหนึ่งใส่ปลา
หนึ่ง
ดึงใส่ปลา
ครับผมอ่ะ ได้ปลาทับทิมมาสองตัวครับผมตัวใหญ่ๆพี่น้องอ่ะ
เดี๋ยวเขาสิมักไว้พี่น้อง
น้องบี สีเอียบไว้ก่อนเขาเอิ้นว่าเอียบ
แมน
อืม มีอย่างแน่ล่ะนะ
อันนี้ตะไคร้กับกระเทียม
อ๋อ
สองอย่างที่เขาตำไว้
ครับผมตำพ่อบุ๊บบุ๊บ
เอาอันนี้หักยัดใส่เลย
แมน ให้มันเพิ่มความหอม
ครับ อืม
ยัดใส่ ยัดใส่ท้องมัน
คุณยายก็ไปหาผักมา ผัก นี่ตะไคร้
เดี๋ยวสิเอายัดใส่ท้อง
ยัดใส่ท้องอืม กับบักกูเหี่ยวอุ้ยตำแก้ว แก้วพริกดิบพร้อมเนาะบีเนาะ
แมน
มีบ่หรอกพริกดิบ
มีนั่นที่ดิบนั่น
นี่ อืม อ่ะ
ว่าแม่ว่ามันได้ซื้ออยู่มือนั่น
โอ้ยซื้อมาอยู่
นั่นเด้
ว่า
นั่นอยู่อันโต๊ะนั่น
ไม่ต้องห่วงหรอกเขาซื้อมาอยู่ค่ะคุณยาย อันนี้ผักผักหนึ่งใส่ อู้มีหอบผักปัง แล้วก็ผักอีตูขาดบ่ได้เด้อพี่น้องดับข้าวตะไคร้ใบมะกรูดนี่
อันนี้สิยัด
ต้อง
ใส่ท้อง
อุ้ยต้องเตรียมพร้อมเลย ยัดใส่ท้องไปก่อนนะพี่
แม่นยัดใส่ท้องยัดให้เอาน้ำหมักลงใส่
อืม
เออ
ระวังมัน ก้างมันบาดมือนะ นี่หอมหอมพี่น้อง ตะไคร้ใบมะกรูดยัดมันลงไปครับผมสมุนไพรทั้งนั้น ซุมือก็บ่ยากเขาเจ้าขาเขาเจ้าถามเลยว่าสิเอาไปต้มสิเอาไปแกง
คั่วให้เรียบร้อย
คั่วให้เรียบร้อย บักงูเงี้ยวภาษาอีสานก็เอิ้น บักหยังบุ
งูเหี่ยวคนบ้านเฮาเอิ้นแม่นแต่ว่าคนไทยบ่แน่ใจ
บักงูเงี้ยวคือกัน ติ อ๋อคนคนไทยเขาบ่ได้งูเอิ้นงูเงี้ยวบ่
บ่แน่ใจคือกัน
พอเฮานึ่งปลาให้มันสุกก่อนเฮาจังสิใส่ผัก ผักอีตูนี่ใส่โรยไปเลยเพราะว่ามันดับคาวเนาะบีเนาะ
แม่น
แต่ว่าพวกผักพวกนี้ อุ้ยบักงูเงี้ยวมันสุกซ่า
มันนานสุกเด้
มันนานสุกเฮาก็ใส่ลงไปก่อนแต่ว่าผักพวกนี้ถ้าเฮานึ่งสุกพร้อมปลานี่มันสิเปื่อยมันสิเละ
มันสิเละ ใส่คนละชั้น
ใส่คนใส่คนละเทีย
แม่น
อืม อ่ะ
แต่แบบงูเหี่ยวเอาลงความปลาเลยก็ได้
เออ น้องบีก็บ่ใส่หยังหลายใส่ตะไคร้ตำตะไคร้กับกระเทียมใส่กัน
ตะไคร้กับกระเทียมเพื่อความหอม
อืม อ่ะ
อันนี้ใส่รสดีลง
มักมักง่ายๆพอนัวๆ
เดี๋ยวสิคนก่อนถึงสิเอาไปใส่น้ำปลาไหมพี่น้อง
อืม รสดี
ซอสหอย
แล้วคนกับมักใส่ แล้วแต่
แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง
อืม ใส่น้ำมันหอยใส่นี่แหละไป แล้วแต่รสชาติของ
ผงนัวนิดหน่อย
อืม มักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นแหละพี่น้อง
อันนี้เพื่อให้มันเป็นมีน้ำน้ำ
อืมมีน้ำ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว หอม
ตัดความเข้มกับน้ำตาลพี่น้อง
น้ำตาลนิดนึง
ขอใส่มือเด้อ
ใส่มือแล้ว
เพิ่น เพิ่นเขาก็มาทา
ท่าเลย
แม่น
ปักไว้
มักไว้ซะก่อนให้มันเข้าเนื้อเข้าเกลือมันก่อน
สักครึ่งชั่วโมงพอเขาซุปหนึ่งได้เลย
แม่น
อืม ให้มันเข้าซึมเข้าไปในเนื้อนี่นั่นมัน อืม สุดยอด กินเขากับหนึ่งปลาเสียบๆวันนี้พี่น้องมาแค่นี้แหละว่ามีหยัง
ไม่หยังหลายดอกพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวจะไป ข้างหม้อหนึ่งกันครับผม
หนึ่งเขาก่อน
อ่ะหนึ่งเขาแป๊บหนึ่ง บ้านๆเฮา
ให้เจ้าสับใบมันออกให้มันขึ้นใหม่ มันยาวมันลมมันเปื่อย
ทงไห้ทงหน้าพี่น้อง มาเฮามาหนึ่งบัดนี้พี่น้อง
ปลาลงนึ่ง
ผักล้างเรียบร้อยแล้ว ปลาที่เราหมักไว้ อือหือ สีสวยมากเลย
อันนี้เสียวลงพร้อมกันเลยเพราะว่ามันสุกยากกว่างูเหี่ยว
อืมเพราะว่ามัน มันสุกยากเนี่ย มาเด้อมากินหนึ่งปลาน้ำกันมื้อแลงพี่น้อง
อ่อนๆ
ทุกผู้ทุกคน เรียนเชิญเรียนเชิญ
ถ้ามันยาวหักออกก็ได้
อู้บักฮุงก็เหลือตำฮุงความนะบีเนาะ
บางหุ่งก็มี
อืม
อันใดมันสุกยากเขาก็เอาลงพร้อมปลาเลย แล้วก็เอาน้ำ
น้ำราดลงสักหน่อย
แม่น
น้ำกระเทียมอืม
น้ำกระเทียมให้ผักมันนัวไปนำ
ให้ผักนัวไปน้ำพี่น้อง อื้อหือสุดยอด น้ำลายแตกเลย จะบ่ท่านนั่น
ไป
อ่ะ
เดี๋ยวย่างอันนี้
ผักอีตูปกเลย
ผักอีตู
เพิ่มความหอมเพิ่มความหอม
แม่น
เดี๋ยว เอ่อ
เอาอันผักกาดมันลงทีหลัง
ผักกาดกับอันนี้ค่อยใส่ที่หลังอืม
เพราะว่ามันสิเปื่อย
อืม ผักอีตูเปียบ่เป็นหยังมันยังหอม
ไปข้าง
ค้างไฟเลย ดังเตาฟืนนี่มันจังนั่นอืม
ฮ้อนแล้วเด้หมอ
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่เกี่ยวครับผม
ลงไปเลยเดี๋ยวฝามาปิด
ฝาปิด อืม อ่ะ เดี๋ยวถามันสุกเดี๋ยวยังไปกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตำเจียวตำเอ่อ น้ำจิ้มดีๆกินข้าวแลงนำกันครับผม แซ่บๆดังเตาฟืนบ้านเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวแลงนำกันครับ
ฮะ
มากินข้าว
มามาลูกมา
ไปพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม
ไปบ้านไปเอาปลามาแล้วเนี่ย
หนึ่งปลา แบ่ง
ตำบักหุ่ง
ตำหุ่งเหมือนว้ายแซ่บๆต้มน้ำใหม่ครับ
ต้มหน่อไม้ ลวกงูเหี่ยวพร้อม
ลาบปลา
เอาพี่มากินข้าวบ่ มาแซ่บๆน้ำกันครับผม ยำมาแรก เอาพี่มากินข้าวบ่พี่
มากินข้าว เร็วเร็ว แกงเมืองไปไว้นี่ตามมาหูไป มา
มาเร็ว มากินข้าว
ไม่อยากกันแล้วไม่อยาก
มากินข้าวแรงน้ำกัน
แก้วเนี่ย
หนึ่งปลา
แก้วธรรมดาป่ะ ปลาเป็นแก้วขม
บ่ได้ตำเกี๊ยวมีตำบักหุ่งแล้วเลยบ่ได้ตำเกี๊ยว
จำมาหู
อืมตำหุ่งก็แซ่บแล้วพี่น้อง
น้ำมันต้มมาค่ะ
อืม
เยี่ยมาขอบคุณนะลูก
พี่มากินข้าวปุ้น
อืมครับเอ้า
พี่มากินข้าวปุ้น
ตักตำบักหุ่งให้เขากัน
บ่
เตี้ยโอ้ระดับ
เอ้า
เขามากินตำหุ่งตัว
ปั้นเขาให้แล้วบ่ มันกินใต้โต๊ะบ่
กินโต๊ะ
อืม
<laughs> กินได้ตัง
เหตุการณ์บ้านพร้อม
เหตุการณ์บ้านน้ำ หมาพักกระถินนะ
ฮะ
หมาพักกระถินนะ
เตี้ย
อืม
ต้มน้ำใหม่มาจากหน้าด้วยดิพี่น้อง
อืม
อ่อนๆเนี่ย ตำหุ่งสีสันสุดยอดเลย
เอาบ้างสีแกงให้มือสวยอยู่
อืมแม่น ปลา
หวานดีก็หมักนะ
บักงูเหี่ยว แม่น
ยายแล้วอันตุ่มบางเว้นแหงอันนั้นเออแม่ละตุ่มบางเว้นนั่นล่ะเนี่ย
แล้วบ่
ก็มาอันอุ่น
บ่แม่น
อื้อ
อันนี้ก็ต้มใหม่คนหนึ่งใหม่ได้เด้นี่
บ่ โอ้เอาพุ่น นี่บักโม่พุ่น
บักโม่แล้วต้มบักเม่น
อื้อแม่น
นี่
หวานหวาน
หนึ่งก็จะปลาป่ะ
อืม
แม่น
อันนี้หนึ่งใส่กับปลา แล้วกินกับลาบปลาดุกแล้วนี่นี่
อืม
ลาบปลาดุก
คือปิ้งปลาดุกมาแล้วเราอยากลาบ ก็เลยลาบ
บักโม่ บักโม่อ่อนแหม
โม่อ่อน
แซ่บขนาดนี้
ไงจำ
แค่ว่ากินข้าวแล้วแอวลูกแล้ว กินแต่เป็นเว้นพุ่น
กินก่อน
ต้องกินก่อน
บ่กินบ่ได้แม่ลูกอ่อน
มันสิรอได้บ่ อีลูกอ่อน
กินข้าวความมือบ่ได้ ย่านคนหาย
โอ้หลวงพ่อวัดบ้านหนองเท่าเทศดีนะ
บ่แม่นได้นี่
เด้
พุ่นพี่ยายของว่าอยู่อันนั้นพุ่นได้นี่ปากเหมียงพุ่น
อืม ผม นี่ครับ
เพิ่นก็ใช้ไมโครโฟนมาถึงปากเมียง
อืม ยามมื้อแลงก็แต่ดึกๆพุ่น
เพิ่นทำวัดเช้า
ไปทางหน้าเฮาจังได้ยินคักโอ้
มื้อเช้าได้ยินเสียงหลวงพี่ไหลอยู่ แต่เช้าเลย
เป็นอันนี้บ่ทำบัดบ่
อืมทำวัดเช้าเด้ จะตีสามตีสี่เอ้ยจะตีสี่ตีห้าพุ่น
อยู่เบิดอยู่องค์จ้ะบ่ะ
เข้าพรรษาเนาะ
แต่ว่าอยู่อั่นมาเข้าบ้านเจ้าของเบิดเลย
ไป อืม เอ้า
ผู้ใดก็มา
จอยคือยิ้มเร็วเถอะจอย
มอมซิ่งก็มา
ฮะ
รับสำนักแล้ว
กินไก่ดิ
มีแค่องค์ห้าองค์บ่ฮึ
ถึงมาถึง นี่ครับอง
มาแซ่บๆเหมือนกันครับผม